สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาต้มนะคะ ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มไชยานะคะ บ้านมือขวานะคะ บ้านพ่อใหญ่ตอนกลับใต้ตอนที่ส่งตายายนะคะ เราก็ไปอุดหนุนไข่เค็ม แบบในหมู่บ้านมานะคะทำเองเป็ดเลี้ยงเองทำเองทุกอย่างนะคะ ก็คือจะเจ้านี้ก็คือจะอร่อยมาก แต่เราซื้อแบบที่เป็นแบบ แบบที่เขาเขาทำเป็นไข่เค็มไว้ยังไม่พร้อมต้มมาแล้วเราจะเอามาต้มเองนะคะ วันนี้มันก็ถึงเวลาครบวันในการต้มของมันแล้วนะคะ จริงๆมันจะมีระยะดะระยะดาวระยะต้ม อย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้มันเลยระยะดาวมาแล้ว ตอนนี้เราก็เลยมาล้างต้มค่ะทุกคน เนาะอันนี้ประมาณ จริงๆเราซื้อมาเป็นเป็นร้อยฟองนะคะเราก็แจกจ่ายเพื่อนบ้านให้เพื่อนบ้านไปอะไรเงี้ยค่ะบ้างให้เพื่อนๆแต่อันเนี้ยก็คือจะเหลืออีกประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาต้มไข่เค็มกันนะคะ ทุกคน ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมไข่นะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ เทคนิคการต้มไข่เค็มให้อร่อยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าแบบต้นฉบับ original ของแบบไข่เค็มไชยาเขาต้มยังไง แต่ว่า ครัวญาดาก็คือจะต้มประมาณที่เคยทำมาแล้วมันก็อร่อยค่ะ ทุกคน ก็คือใส่น้ำพอท่วมไข่นะคะ อันนี้กระทะอาจจะเล็กไปนิดนึงแล้วก็มันหลายฟองเกินไปแต่ว่ามันเหลือแค่นี้แล้วค่ะ ก็ใส่น้ำพอท่วมไข่นะคะ แล้วก็ตั้งไฟกลางนะคะ ทุกคนตั้งไฟกลางเดี๋ยวพอน้ำเดือดปุ๊บเนี่ยสมมติว่าน้ำร้อนเดือดปุ๊บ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 เนี่ยเราก็จะต้มต่ออีกประมาณแปดถึงสิบนาทีนะคะ เพื่อที่จะให้ให้ไข่แดงเนี่ยมันไม่แข็งไม่สุกเกินไปแล้วก็ให้มันแบบไข่แดงมันแดงแล้วก็เยิ้มแบบกำลังดีนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปของไข่เค็มไชยานะคะ